สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่รันอีกครั้งในรายการคุยทุกเรื่องเรื่องออแพร์กับสาระดีๆเช่นเคยจากโครงการออแพร์กันนะคะ ในสัปดาห์นี้พี่รัฐจะมาต่อกันที่โครงการ Camp America อีกสัปดาห์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่รัฐจะแสดงสไลด์นะคะ ซึ่งจะมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวงานของแคมป์คุณสมบัติของน้องที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้รวมถึงค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมโครงการเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับ ThaiAupair นะคะ เราได้รับสิทธิ์อย่างเป็นทางการจาก Camp America ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการที่อยู่ภายใต้ AIFS นะคะ เป็นองค์กรระดับโลกที่ทาง ThaiAupair ได้จับมือและทำงานร่วมกันในหลาย ๆ โครงการมาก่อนหน้ากว่า 20 ปีแล้วด้วยค่ะ หนึ่งในโครงการที่เราทำงานร่วมกันมาตลอดก็คือโครงการ Au Pair in America สำหรับการไปแคมป์นะคะ จะเป็นการไปในช่วงซัมเมอร์ของทุก ๆ ปีที่ประเทศอเมริกาค่ะ Camp America คืออะไรนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวการไปเข้าแคมป์เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของครอบครัวชาวอเมริกันที่จะส่งลูกๆ แล้วก็ได้ไปทำกิจกรรมหลากหลายนะคะ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งแคมป์ต่างๆเนี่ยก็จะมีหลากหลายค่ะ มีทั้ง day camp ที่ไปเช้าเย็นกลับ แล้วก็มีแคมป์ที่น้องๆ ก็จะไปค้างอยู่ในแคมป์ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีlocation หลากหลายมากๆ กระจายไปอยู่ตามที่ต่างๆ ในประเทศอเมริกาด้วยค่ะ โครงการ Camp America เป็นโครงการระยะสั้นนะคะ เราจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 9 สัปดาห์ในการทำงานที่แคมป์ค่ะ เราก็จะไปพักอาศัยอยู่ในแคมป์เลยนะคะ ในพื้นที่ Resident สำหรับ staff แล้วก็ทำงานอยู่ในแคมป์ร่วมกันกับเพื่อนต่างชาติ ทำไมต้องเลือก Camp America นอกจากที่เราจะได้เจอเพื่อนใหม่นะคะ ได้เข้าร่วมนะคะในกิจกรรมหลายรูปแบบในระยะเวลา 9 สัปดาห์ด้วยค่ะ สถานที่ก็จะกระจายไปทั่วประเทศอเมริกาเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ มากกว่า 90% ของแคมป์ที่จัดขึ้นมาจะเป็นแคมป์สำหรับเด็กค่ะ ดังนั้นหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวในการสมัครในการไปทำงานที่แคมป์ก็คือประสบการณ์เกี่ยวกับเด็กเช่นกันนะคะ หลังจากที่เราทำงาน 9 สัปดาห์ในแคมป์นะคะ น้องจะมีสิทธิ์ได้รับเดือนท่องเที่ยวนะคะ เต็มที่อยู่ที่ 1 เดือน ซึ่งเดือนท่องเที่ยวจะเรียกว่า Grace Period น้องสามารถที่จะท่องเที่ยวในประเทศอเมริกาก่อนที่จะกลับมาเรียนต่อได้เลยค่ะ ชนิดของแคมป์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟแคมป์นะคะ หรือเป็นแคมป์ที่เกี่ยวกับการออกกำลังกาย การเล่นโยคะ การเดินป่า มีหลากหลายรูปแบบมากๆค่ะ แล้วก็จะมี Underprivileged Camp เป็นแคมป์ที่ทางมูลนิธินะคะ เป็นคน set up ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือน้องๆนะคะ ที่ไม่ได้รับโอกาสเท่าคนอื่น เพื่อที่จะได้ใช้เวลาอย่างเป็นประโยชน์ในช่วงซัมเมอร์ค่ะ ถัดมานะคะเป็น Special Needs Camp ซึ่งเป็นแคมป์สำหรับน้องที่เป็น Disability Children นะคะ ซึ่งจริงๆสำหรับกลุ่ม Special Needs Camp อาจจะไม่ใช่สำหรับเด็กนะคะ ในกลุ่มประมาณเกือบ 10% แคมป์ก็จะถูกจัดขึ้นมาสำหรับผู้ใหญ่ด้วยค่ะ แต่จะเป็นผู้ใหญ่ที่เราเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็น vulnerable adult ผู้ใหญ่ที่เป็น disability นะคะ นอกจากนี้ก็จะมี Girl Scout Camp นะคะ หรือหญิงล้วน แล้วก็จะมี Christian Camp กับ Jewish Camp ด้วยค่ะ คุณสมบัติพื้นฐานนะคะ ในการที่เราจะไปแคมป์เราจะต้องรู้อะไรบ้าง และจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะสำหรับการไปแคมป์เราจะรับน้องที่อายุ 18 ปีขึ้นไป ดังนั้นน้องจะต้องอายุ 18 ปีขึ้นไป ก่อน 20 มิถุนายน 2023 เพื่อที่จะสามารถเข้าร่วมแคมป์กันได้นะคะ การออกเดินทางจะออกเดินทางระหว่างช่วงตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ ถึงประมาณวันที่ 25 มิถุนายน เพราะส่วนใหญ่เลยแคมป์จะเริ่มในช่วงเวลานี้ค่ะ ซึ่งหลังจากที่น้องได้รับ offer งานนะคะ ทาง camp director ก็จะแจ้งวันที่น้องจะต้องทำการออกเดินทางจากประเทศไทยค่ะ เราก็จะเดินทางเข้าไปในแคมป์แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปฝึกไป training กันก่อนที่จะเริ่มงานจริงค่ะ สิ่งที่น้องจะต้องเตรียมในการเข้าร่วมแคมป์นอกจากที่น้องจะต้องมีพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็มี reference มีประสบการณ์เกี่ยวกับเด็กมาบ้างนะคะ part หนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องไปขอใบรับรองประวัติอาชญากรรมนะคะ ต้องมีการตรวจร่างกายแล้วก็จะต้องขอวีซ่าค่ะ สำหรับตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าตำแหน่งงานต่างๆในแคมป์มีอะไรกันบ้าง จะมีแบ่งออกเป็น 2 ประเภทงานค่ะ อันดับแรกจะเรียกว่า Camp Counselor ค่ะ Camp Counselor เนี่ยจะเป็นคนที่จะทำงานกับเด็กที่เข้าร่วมแคมป์เป็นหลัก ในขณะที่ Camp Power จะเป็นคนที่คอย support งาน part อื่นๆในเรื่องของงานทำความสะอาด งานในครัวนะคะ หรืองานซ่อมแซมทะนุบำรุงต่างๆ หรือแม้แต่งานในออฟฟิศนะคะ เราก็จะเรียกตำแหน่งตรงนี้ว่าเป็น Camp Power ค่ะ เรามาดูตำแหน่งแรกกันก่อนนะคะสำหรับตำแหน่ง Camp Counselor นะคะ จะอยู่กับเด็กเป็นส่วนใหญ่แทบจะ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เราอาจจะต้องเป็นคนคุมน้องในการพาเข้านอนค่ะ ตอนเช้าก็ตื่นพาน้องเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ นอกจากนี้ด้วยการที่เราจะต้องอยู่กับเด็กตลอดเวลา และเด็กที่เข้าร่วมก็จะเป็นเด็กอเมริกันด้วยนะคะ น้องที่จะสมัครในตำแหน่ง Camp Counselor จำเป็นที่จะต้องมีภาษาอยู่ในระดับ B2 สื่อสารได้คล่องในชีวิตประจำวันค่ะ มีทักษะพิเศษ มีความเป็นผู้นำนะคะ หรือมี skill ต่างๆ ที่ทางแคมป์ต้องการค่ะ ทักษะต่างๆนะคะ จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ดูทางด้านซ้ายมือนะคะ ที่เรียกว่าเป็น advanced skill ยกตัวอย่างคือ archery การยิงธนูนะคะพายเรือแคนู การปีนเขานะคะ การว่ายน้ำนะคะ หรือเป็น water skiing wakeboarding ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็น advanced skill ที่ถ้าน้องสามารถเล่นกีฬาประเภทนี้ได้หรือชอบทำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเล่นเปียโนก็ได้หรือยิงปืนก็มีนะคะ ถัดมาทางด้านขวามือนะคะ high demand skill ก็คือเป็นทักษะที่ทางแคมป์ต้องการค่อนข้างเยอะค่ะ อาจจะเป็น skill ทางด้าน fencing นะคะ การฟันดาบ การเล่นกอล์ฟนะคะ การเล่นโยคะ เป็นสามารถเป็นผู้นำได้ หรือแม้แต่การเดินป่า หรือเคยเป็นครูมาก่อน หรือมีประสบการณ์กับเด็ก special needs ถือว่าเป็น skill พิเศษที่น้องสามารถที่จะดึงมาเพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการ Camp America ในฐานะ Camp Counselor ได้ค่ะ ถัดมาเรามาดูที่ตำแหน่ง Camp Power กันนะคะสำหรับ Camp Power ก็จะเป็นหน้าที่ต่างๆ ที่คอย back up ทำให้แคมป์ดำเนินการไปจนจบได้ ซึ่งในการทำแคมป์แคมป์หนึ่งนะคะ จะไม่ได้ประกอบไปด้วย Camp Counselor อย่างเดียว เราจะมีคนทำงานด้วยกันอีกกลุ่มใหญ่เลยค่ะ และ Camp Power ก็เป็นคนทำงานที่สำคัญมากๆ เพื่อที่จะทำให้แคมป์ประสบความสำเร็จและจบได้อย่างลุล่วงไปได้นะคะ ในการเป็น Camp Power น้องไม่จำเป็นที่จะต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีมากค่ะ ในระดับ A1 A2 ใช้ได้นะคะ ซึ่งถ้าน้องยังกังวลเรื่องภาษาต้องบอกเลยว่า ในการเข้าร่วมแคมป์ระยะเวลา 9 สัปดาห์แล้วเริ่มเป็น Camp Power ก่อน ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้น้องมีความมั่นใจในการใช้ภาษามากขึ้น เพื่อที่จะต่อยอดไปสู่โครงการอื่นๆในอนาคตได้ค่ะ หลักๆเลยของการที่เราจะไปทำงานสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง concern มากๆนะคะ ก็คือเรื่องของความรับผิดชอบในหน้าที่ที่เราได้รับค่ะ เราจะได้ไปอยู่ในวัฒนธรรมของคนทำงานจริงนะคะ แล้วงานก็จะเกิดขึ้นทุกๆวันด้วยค่ะ สถานภาพของน้องจะต้องเป็นนิสิตนักศึกษาในประเทศไทยอยู่ในสถาบันที่เรียนแบบเต็มเวลานะคะ หากน้องมีความสนใจที่จะเข้าร่วมแคมป์ในปีหน้านะคะ จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกคือ registration fee นะคะ จะอยู่ที่ 110 เหรียญ ซึ่งเป็นยอดเงินที่เป็น non refundable ค่ะ น้องจะทำการชำระนะคะ ผ่านระบบออนไลน์ของเว็บไซต์ Camp America โดยตรงเลยค่ะ หลังจากที่ชำระส่วนแรกนะคะ น้องถึงจะเริ่มทำเอกสารและเข้าระบบการนัดสัมภาษณ์กับโครงการได้นะคะ และเมื่อน้องผ่านวีซ่านะคะ น้องจะชำระในส่วนที่ 2 ค่ะ ซึ่งก็คือ placement fee อยู่ที่ 525 เหรียญนะคะ ณ ตอนนี้ 2 ยอดรวมกันจะอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เราจะต้องจ่ายให้กับ third party นะคะ ก็จะมีเรื่องของการขอใบรับรองประวัติอาชญากรรม ค่าตรวจร่างกายที่สถานพยาบาลต่างๆนะคะ ค่ายื่นขอวีซ่ากับสถานทูตอเมริกาที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องค่าดำเนินการ ค่าเดินทาง รวมถึงค่าแปลเอกสารขอประวัติอาชญากรรมด้วยค่ะ มาดูตัวแรกนะคะ ในการยื่นขอใบรับรองประวัติอาชญากรรมจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 100 บาทนะคะ ซึ่งน้องสามารถที่จะ request ผ่านระบบออนไลน์ และไปรับด้วยตนเองที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ สามารถที่จะ assign และมอบอำนาจให้กับเพื่อนนะคะ ไปรับแทนได้ เมื่อได้รับเอกสารมาแล้ว เอกสารจะเป็นรูปแบบภาษาไทย 2 ฉบับค่ะ โดยค่าแปลนะคะสำหรับ 2 แผ่นนี้ตอนนี้จะอยู่ที่ 600 บาท ใช้เวลาประมาณ 2 วันทำการเท่านั้นค่ะ ถัดมาคือค่าขอวีซ่านะคะ จะอยู่ที่rate 160 เหรียญ ซึ่งค่าเงินของไทยก็จะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาค่ะ ณ ตอนนี้จะอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ หลังจากที่วีซ่าผ่าน ใช้ใบตรวจสุขภาพของโครงการ เพื่อที่จะไปยื่นตรวจร่างกายได้ที่ทั้งโรงพยาบาลรัฐบาลและเอกชนค่ะสำหรับโรงพยาบาลรัฐบาลค่าใช้จ่ายจะอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะคะ ในส่วนของค่าตอบแทนของการเข้าร่วมแคมป์อเมริกานะคะ จะมีค่าตอบแทนอยู่ระหว่าง 750 ถึง 1,350 เหรียญนะคะ ซึ่งเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 20,000 ถึง 40,000 กว่าบาท ทั้งนี้แคมป์ต่างๆ ก็จะมีข้อเสนอที่แตกต่างกันไปน้องจะต้องคุยนะตอนที่ได้รับ offer จากแคมป์อีกทีหนึ่งนะคะ ค่าตอบแทนที่น้องจะได้รับจะต้องถูกหักภาษีนะคะ น้องสามารถสอบถามตรงนี้ได้กับ camp director ได้โดยตรงเลยนะคะ เรามาดูคุณสมบัติของการที่เราจะสมัครเข้าร่วมแคมป์ในตำแหน่ง Camp Power กันนะคะ อันดับแรกนะคะ แคมป์อเมริกาเปิดรับทั้งน้องผู้ชายและน้องผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไร นะคะ อายุส่วนใหญ่ของคนที่เข้าร่วมแคมป์จะอยู่ระหว่าง 18-24 ปีนะคะ น้องจะต้องมีสถานภาพเป็นนิสิตนักศึกษาแบบเต็มเวลาค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราควรจะเป็นคนที่ชอบกิจกรรม ชอบพบปะผู้คนนะคะ แล้วก็ชอบที่จะออกไปเจอไปสังสรรค์กับเพื่อนนะคะ เพราะระยะเวลาที่เราอยู่ในแคมป์เราจะไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ มีโอกาสมาก ๆ ที่เราจะต้องไปเข้าร่วมกิจกรรมต่าง ๆ ในแต่ละวันค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือจะต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะคะ ถ้าเป็นตำแหน่ง Camp Power ก็คือระดับ A1 หรือ A2 ก็ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความรับผิดชอบสุขภาพที่แข็งแรง พร้อมที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ หรือการไปทำงานดูแลตัวเองได้นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นกัน ในตำแหน่ง Camp Counselor นะคะณตอนนี้เรารับน้องที่อายุไม่เกิน 26 ปีนะคะ ซึ่งอาจจะต้องคุยกันเพิ่มเติมถึง motivation นะคะ ว่าทำไมน้องถึงอยากไปเข้าร่วม และสามารถที่จะไปเข้าร่วม 9 สัปดาห์ได้หรือไม่นะคะ เพิ่มเติมกันอีกที อันดับแรกสำหรับน้องที่มีความสนใจในการไปแคมป์ในปีหน้านะคะ น้องจะต้องทำการ sign up กับทางเว็บไซต์ Camp America โดยตรงค่ะ เมื่อน้องทำการ sign up เรียบร้อยนะคะ ก็จะเริ่มดำเนินการจ่ายค่าใช้จ่ายในส่วนแรกก็คือ registration fee และเริ่มดำเนินการในการกรอกข้อมูลนะคะ เพื่อเตรียมตัวเข้านัดสัมภาษณ์กับทางพี่นะคะสำหรับน้องๆที่มีความสนใจในการไปทำงานที่แคมป์ในซัมเมอร์หน้าที่ประเทศ America นะคะ สามารถทักมาสอบถามข้อมูลได้ที่ Line Official @thaiaupair ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สาระดีๆ มีมาแชร์ให้กับน้องๆที่ YouTube Channel ThaiAupair กันนะคะ สวัสดีค่ะ